ที่ห้องประชุมพุทธรักษาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ การปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นเบื้องต้น โดยมีนายแพทย์จักราวุธจุฑาสงฆ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยบุคลากรที่ปฏิบัติงานศาลากลางจังหวัด บุคลากรสาธารณสุข และหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมรับฟังการบรรยาย สาธิต ปฏิบัติ โดยได้รับเกียรติจากวิทยากร จากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ และเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก การประชุมเชิงปฏิบัติการการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นเบื้องต้น เพื่อให้บุคลากรได้มีความรู้ และทักษะในการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ ในกรณีที่เกิดเหตุ มีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้ถึงร้อยละ 50 ถึง 70 และจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการสนับสนุนเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ จากกระทรวงมหาดไทย และได้ดำเนินการติดตั้งที่ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันท่วงที